อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทาง Line ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้นะอยู่กับเซฟ 8bahtz คนเดิมค่ะ วันนี้เซฟจะมาลองดูว่าทีมนะคะที่เป็นในส่วนของเซนลิลลี่เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะเพราะว่านะคะอ่าอันนี้นะคะมาลองเป็น ไอ ดี นะคะที่ลูกค้าเนี่ยให้เซฟเนี่ยลองลงนะคะดันต่างๆเนาะนะคะก็เลยขอเวฟยืมมาลงเล่นกันนะคะ เพราะว่า ไอ ดี เซฟยังสูงไม่ได้เลยทุกคนนะคะ จะได้การันตีแหละนะคะ ทุกคนอ่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นทีมนะคะที่ลองเล่นกันดูเนาะก็จะเป็นเซตนี้เลยนะคะก็คือตัวของเกสคอลอนเนาะก็จะใช้เป็นในส่วนของ cool time ค่ะอ่าตัวของโกรชีสนะคะก็จะมี cool time มาผสมด้วยนั่นเองค่ะหนึ่งเม็ดนะนอกนั้นก็จะเป็นโจมตีทั้งหมดอ่าสี่เม็ดด้วยกันค่ะ และวันนี้นะคะเซนลิลลี่ของเราเนี่ยนะคะเซฟก็จะใช้เป็นในส่วนของ cool time ล้วนเองนะคะมาลองเล่นอ่าต่อมาค่ะนะคะตัวของแม็กเพลนะคะเนื่องจากว่าเคยลองเล่นแล้วก็ตายง่ายใช่ไหมล่ะนะคะวันนี้เซฟก็เลยลองใช้เป็นในส่วนของลดความเสียหายล้วนทั้งหมดดูนะคะและตบท้ายด้วยตัวของ Snapdragon สายฮิลให้กับเรานะคะทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ Let's go อ่ะโอเคไปเลยค่ะ ทหารปลาไหล นะคะนึกถึงปลาไหลนึกถึงของกินนะเมื่อกี้โอเคนะคะเดี๋ยวมาดูกันเนาะระหว่างเซตบนกับเซตล่างนะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้าง อ่า ปึ๊บ จึ๊บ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 
바다의 힘을
ตายนะคะโอ้ยโอ้ยเหมือนกับโกชิเราจะตุยเย่หรือเปล่า อ่านะคะ นี่เซริลี่ยกโดงไปค่ะปึ้ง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  damage มา เอ้ยอ่าเห็นไหมของเราเหมือนเมื่อกี้โดนนะคะ stun แป๊บเดียวแวบเดียวจริงๆ โอเคค่ะ ชึบชึบ วิลดเป็นข้ออยู่เนี่ย อ่ะทุกคนสังเกตนะคะว่าตัวเซลิลี่เนี่ย stack แค่เก้าเนาะก็จะยังไม่มีการฟื้นฟูใดๆเท่าไหร่นะคะ วิฝั่งหนูเขาอึดมาก อ่ะจ้วงเข้าไป เอื้อเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาดู damage ที่ทำได้กันดีกว่าเนาะว่าทำ damage ไปประมาณเท่าไหร่นะคะ อันนี้นะคะการโจมตีเนาะก็คือโกรชีสนะคะยังได้เป็น number one เนาะแล้วก็การฟื้นฟูนะคะอ่ามีการฟื้นฟูนะคะจากลิลลี่นะคะของตัวของเซนลิลลี่นะคะทุกคนเอาล่ะถ้าเราไปลอง test กับเพื่อนร่วมทีมแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเซฟเคยลองเอาเซตนี้ไปรีวิวนะคะทุกคนแต่อันนี้เซฟมาลองปรับท็อปปิ้งใหม่นะคะแล้วลอง test กันดูอันนี้ก็คือจะมีมิสกิตมาแล้วนะคะซึ่งมิสกิตเนี่ยบอกเลยว่าอาจจะยังไม่ได้เป็นแบบระดับ legendary เนาะแต่เราก็ต้องมาลองดูกันนะคะว่าถึงแม้จะไม่ legendary เนี่ยยังจะสามารถอ่าช่วยเราได้เยอะแค่ไหนนะคะ โอ้โอ้มาดูกันนะคะแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยค่อนข้างตันเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนะคะอ่าถึงมันจะตันแบบแบบนี้อืมมาเราลองใช้กันดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเซฟกำลังดูอยู่ว่าสมบัติเนี่ยเซฟควรเปลี่ยนหรือเปล่านะคะแต่หลักๆแล้วเนี่ย damage ได้อยู่ที่สามตัวด้วยกันก็เลยอาจจะต้อง fix ในส่วนของตำราอยู่นะคะเพราะว่า damage สามตัวอ่ะโอเคงั้นเราไปลองเล่นกันดูเลยนะคะทุกคนว่าเป็นอย่างไรบ้างอีกฝั่งหนึ่งคือตันทุกตัวเลยนะคะเกือบทุกตัวเลยเนาะ ปึ๊บ เว้ยเหมือนเราเปิดไปแอบแอบแอบเกือบจะได้เปรียบนะคะลองดูซิ อุ้ยแต่เราลดเป็นข้อเลยทุกคน น่าจะเปลี่ยนนะคะตรงช่วงแบบว่าช่วงวินาทีที่แบบว่าหนึ่ง อืม เซนลิลลี่เราปิวไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ยโกชิเซฟไม่ทันได้ใช้ skill ทุกคนนิดเดียวเองเมื่อกี้นะคะ คือเมื่อกี้ถ้าได้ใช้ skill อาจจะอาจจะชนะได้นะคะแต่เมื่อกี้ยังไม่ทันได้ใช้ skill เนาะ แต่ถือว่านะคะอ่าเห็นภาพอยู่เนาะว่าเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปลอง test กันเรื่อยๆนะคะ อ่าทีมนี้ก็โอเคใช้ย่อยอยู่นะเออ แต่ในส่วนของทีมนี้นะคะ อาจจะเป็นแบบทีมที่แบบว่าแก้ทางได้ประมาณนึงแล้วเนาะแล้วเราหาจาก เพื่อนร่วมเพื่อนร่วมอะไรคะเนี่ยอ่าร่วม friend list นะคะเออ อาจจะแบบว่าหาเพื่อนร่วม friend list นิดหนึ่งอ่ะ นะคะ น่าจะ rank ใกล้ๆกันอ่ะ มาลองดูนะคะทุกคน ไว้แต่อันนี้อ่ะแปดสิบไม่ครบ อ่ะมาดูทีมนี้กันนะคะ ทีมนี้เนี่ยเขาปิดถึงสองตัวด้วยกันนะคะ ค่าพลังนะคะแอบใกล้เคียงนิดหนึ่งเนาะอาจจะมีบางตัวเนี่ยที่ใช้เป็นโจมตีนะคะล้วนอาจจะเป็นทีมเดียวกัน comp เดียวกันนะคะ แต่ว่าตัวของเอ่อ damage อีกสองตัวเช่นแบ็คเพร์ลหรือว่าอ่าในส่วนของโกชิอาจจะเป็นโจมตีล้วนทั้งหมดอ่าตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นไปได้เนาะทำให้นะคะ ค่าพลังแตกต่างกันนิดหนึ่ง อ่าเป็นราชินีน้ำแข็งค่ะ แทนที่จะเป็นเซนลิลลี่นะคะอ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูกันเนาะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับทีมนี้ ลุย
반짝이는 바다를 느껴봐. 반짝이는 바다를 느껴봐.
ฟึบฟึบฟึบเอ้ยแต่เซนลิลลี่เซฟน่าจะตุยเย่นะทุกคน
나의 속도.
อ่ะ stack สิบหกแล้วนะคะ มีสิทธิ์ที่จะ stack เพิ่มแล้วนะมีการฟื้นฟูสำหรับตัวของเซนลิลลี่ อ่าฟื้นฟูแล้วฟื้นฟูแล้วเมื่อกี้นะคะ เพราะว่า stack เกิน ยี่สิบเอ็ด อ่ามันเริ่มนับหนึ่งใหม่แล้ว ปึ้ง โอเค ถือว่าสวยนะคะสำหรับเซตนี้แล้วก็ทีมนี้นะคะ
이 승리는 왕국의 역사에 기록될 것이다.
อ่าทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคนะการโจมตีทั้งหมดค่ะ อ่าจะบอกว่าที่เซนลิลี่อาจจะฮิวไม่แรงเพราะว่าหนึ่งค่ะมันใช้อ่าในส่วนของพลังโจมตีมาคำนวณ แล้วก็รอบนี้เนี่ยเซฟไม่ได้ใช้เป็นพลังโจมตีเนาะเซฟใช้เป็นอ่า cool time นะเพื่อจะแบบให้แบบ rebuff บ่อยๆนะคะ พยายามแบบว่าเออเถาวันขัดไปอะไรอย่างนี้นะคะ หรือแบบว่าเอ้ยอัน buff ไหนที่จะสามารถช่วยได้บ้างนะคะเออพยายามให้แบบว่าช่วยไปนะคะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยดูจากทรงๆแล้วนะทุกคนเซนลิลี่เซฟเนี่ย ตายได้นะคะ เอออาจจะต้องไปใช้ลดความเสียหายหรือเปล่าในอนาคต อ่า เพราะตอนนี้เนี่ยอาจจะยังแบบไม่ได้แบบสูงปีเนาะ ตอนที่เราไปเจอกับทีมที่เป็น อ่า เขาเรียกไงอะ สูงสูงเมื่อกี้คือเป็นระดับ Grandmaster นะคะ ก็ เอ่อ เป็นตัวที่ตายก่อนนะ ไม่แน่ใจว่าจะต้องใช้เป็นลดความเสียหายหรือเปล่านะคะ หรืออาศัยบิสกิตนะคะ บิสกิตมาช่วยเสริมตรงนี้แทน เพราะว่าตอนนี้บิสกิตนะคะ อ่า ยังเป็นในส่วนของ rare อยู่ ถ้าเป็นบิสกิตที่ระดับ epic นะคะ หรือระดับแบบ legendary เนี่ยแถบมันจะมีคุณสมบัติเพิ่มเติมมาให้ ซึ่งค่อนข้างดีเลย เช่นเนี่ยเห็นไหมคะ มีลดความเสียหายนู่นนี่นั่นมาให้นะคะ เออ อันนี้ค่าพลังนะคะ แล้วก็อัตราคริ สิบห้าจุดเก้าเก้าเก้า เลขสวยมากเลยนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ พอเซฟก็อ่ะลองโจมตีแล้วโจมตีอาจจะดีค่ะ แต่ตัวของอ่ะเซนลิลี่นะคะ ดู skill เขากันอีกครั้งหนึ่งเนาะ
다니던 건 대체
เห็นไหมคะ นี่คือความเสียหายต่อเนื่องนะคะ เออ ความเสียหายตามสัดส่วนพลังชีวิตสูงสุดนะคะ ทุกคนเสียหายตามจำนวน buff ของตนเองนะคะ ซึ่ง buff แบบ สิบแปด ล้าน buff เลยทีเดียวนะคะอ่าเถาวัลย์เนี่ยก็คือตึงเป้าหมายเนาะให้แล้วก็ใช้ skill ไม่ได้นานนะคะ สองจุดห้า วิตรงนี้เนี่ยสามารถไปขัดแข้งขัดขานะคะ ชาวบ้านได้อยู่ เพื่อเฉยต่อการลดความเสียหายทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็เมื่อเถาวัลย์สิ้นสุดแล้วก็มีภูมิคุ้มกันเนาะก็คือลดความเร็วเคลื่อนที่ของอีกฝั่งหนึ่งด้วย ตรงนี้เนี่ยอาจจะไปช่วยเวลาลงด่านกับอ่ะเขาเรียกไงทำให้มอนเนี่ยโดนพันแข้งพันขานะคะ เคลื่อนที่ช้าลงเนาะ แล้วก็มีการเพิ่มความเสียหายตรงนี้อาจจะช่วยใน arena ได้นะคะทำให้แบบเอ้ยมอนมันเดินช้าลงอะไรอย่างนี้ แต่มันไม่ได้ลดอ่าความเร็วโจมตีนะคะอ่าแล้วก็เมื่ออ่าเถาวัลย์สิ้นสุดนะคะนี่เห็นไหมหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะคะเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีแล้วมี passive การรักษาดอกลิลลี่หนึ่งครั้งนะคะ ก็คือเวลามันติด stack เกิน ยี่สิบเอ็ด เนาะมันก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตให้เรานะคะ ตามสัดส่วนของพลังโจมตีที่เรามี passive ของเขาก็คือลด debuff เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะตัวเองนะคะสำหรับของเซนลิลลี่ เดี๋ยวเรามาลอง test อีกสักทีมหนึ่งดีกว่านะทุกคนอ่านะคะ อาจจะเจอทีมที่แปลกหูแปลกตาขึ้นไปหน่อย เราก็หาก่อนนะคะทุกคนอ่ะทีมนี้นะคะน่าจะเป็นทีมน้ำแข็งอ่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ค่าพลังโจมตีเนี่ยใกล้เคียงกันอีกแล้วเนาะไปค่ะ let's go เผื่ออันไหนที่มันดีๆนะเราค่อยแอบเอามาใช้เองนะคะทุกคน <laughs> นะคะบางทีมเนี่ยเราไปเห็นนะคะใน arena เราเลยก็เลยจิกมาใช้ด้วยนะคะ แต่ต้องสังเกตว่า timing เขายังไงบ้างปึ๊บตัวแทงสองตัวนะคะ ทีมน้ำแข็งอาจจะถึกขึ้นเพราะมีเยติ แต่เรามีการพันแข้งพันขานะคะ เอ้ย โอ้โห โกชิเราปิวไวมากเวอร์ แล้วก็คิมสันคอลอนเมื่อกี้ไม่ได้ใช้ skill นะคะ
반짝이는 바다를 느껴봐.
หุยฝั่งนู้นโหดกว่าที่คิด อ่าไปพันแข้งพันขาไปนะฮะ
나도 얘기하고.
โกชิตายไปอย่างรอบนู้น ฝั่งนู้นเรายังไม่ทันเห็นเลยว่าโกชิตายไปหรือยังอะแต่รู้สึกว่าฝั่งนู้นโดนพันแข้งพันขาเยอะอยู่นะคะ อ่า อันนี้โกชิเขานะคะ อยู่ในโรงแล้วเราพยายามอัดให้โกชิตายนะคะคาโลงให้ได้ คือแบบว่า skill มันอลังการจนเราเนี่ยแทบไม่เห็น damage หรือไม่เห็นคุกกี้แล้วนะทุกคน <laughs> นะคะ อ่า เหมือนเราจะได้เปรียบนะคะ อ่าจีบจ้วงแทงนะคะ
나의 속죄. 반짝이는 바다 를
ทีมนี้สามารถใช้งานได้ถือว่าเลิศ เซฟชอบ skill ของแบบ มากเลยอ่ะ ดูดิ ดอกไม้สวยงามมากนะคะ ของตัวเซนลิลลี่ อ่ะ อันนี้นะคะก็คือเซนลิลลี่เซฟจะใช้เป็น cool time ซึ่ง damage ค่อนข้างสูงนะคะ เพราะเมื่อกี้เนี่ยเหมือนจังหวะสุดท้ายเนี่ยมันได้ใช้ skill พอดีนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เซฟลืมโฟกัสที่ตัวของอ่า stack เนาะว่า stack มันเก็บไปกี่รอบนะคะ แต่ว่าตัวของเขาเนี่ย heal ได้หนึ่งล้านหกนะคะ ด้วยกันนี่ อีกฝั่งหนึ่งนะคะอ่า damage จะอยู่ที่โกชิเนาะของเราก็อยู่ที่โกชิเหมือนกัน แต่ว่าโกชิเนี่ยเหมือนกับว่าของเซฟเนี่ยโกชิเซฟจะตายก่อน แต่การตายก่อนเนี่ยก็คือสามารถพอยืนยื้อได้บ้างนะคะ หลบ skill ได้บางส่วน แล้วก็แบ็คเพร์ลไม่ตายไวนะคะอ่าถ้าฝั่งนู้นเขาทำ damage แล้วทำให้ตัวของเซลิลี่ตายไวเนี่ยอาจจะเสียหายมากกว่านี้ก็ได้นะทุกคน เออ จากที่เซฟลองดูนะคะ เอาล่ะ ทีมสุดท้ายนะคะ เมื่อกี้เราลองกับเซตน้ำแข็งไปแล้ว เราลองกับทีมของเพื่อนเฟลิสที่เป็นอ่าชีสเค้กไปแล้วเนาะ ซึ่งเราแพ้แบบราบคาบเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นแพ้ทางด้วยหรือเปล่า หรือเป็นเพราะว่า ดาวเขาเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราหาทีมเอาเราทีมนี้มาลองอีกครั้งหนึ่งเนาะทุกคน เพราะว่าน่าจะใกล้เคียงกันนะคะ แต่ทีมนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาใช้ลดความเสียหายล้วนหรือว่าใช้อะไรกันเพิ่มมากขึ้นนะคะ แปดสิบหมดเลย เพราะฉะนั้นแล้วเราลองดูกันสักตั้งหนึ่งเลยนะคะ ลุย โอเคค่ะ ทีมนี้นะคะ ก็จะใกล้ๆเคียงกับทีมที่เซฟลองตอนนู้นที่เป็นเพื่อนในเพื่อนเนาะ แต่ว่านี้เนี่ยเขาจะใช้แบ็คเพร์ลแทนราชินีน้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเราจะแพ้ทางหนักหน่วงหรือเปล่า เพราะว่า damage เขาเนี่ยน่าจะจุกๆแน่ๆเลยค่ะ เพราะมีตัว buff ธาตุดินถึงสองตัวด้วยกันนะคะ ทำให้ตัวของโกชิเนี่ยน่าจะ ตึง อ่าเห็นไหมว่าเมื่อกี้น่ะน่าจะโดนยั่วยุนะคะ เซฟไม่ทันสังเกต skill ของคิมสันโคลอนที่โดน debuff เนาะ เพราะว่ามันจะใช้ skill ไม่ได้นะคะ แป๊บหนึ่งเลย อ่าเซนลิลี่เซฟเกือบตายแล้วทุกคน นี่คือถ้าฝั่งนู้นเนี่ยหนักจุกกว่านี้นะ คือเซนลี่เซฟตายแล้วนะคะ เลยคิดว่าเผลอๆเนี่ยทีมที่เป็น one hit kill อาจจะทำให้เซนลี่เซฟตายไปได้เลยนะคะ แต่ว่าต้องอาศัยว่าแบ็คเพร์ลกับตัวของโคชิเนี่ยจะช่วยได้หรือเปล่า อ่าเหมือนเมื่อกี้นะคะ stack พอดีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เลือดของ อ่าเซนลิลลี่เลือดของเซนลิลลี่เนาะเด้งกลับขึ้นมาครบเลยนะคะ เต็มหลอด โอเคชนะไปนะคะก็ เราก็ต้องหาท็อปปิ้งและบิสกิตดีๆมาใช้นะทุกคนเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราสู้กับเขาเนี่ยลำบากมากเลย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ใครที่กำลังหาบิสกิตนะคะ มาเสริมอยู่เนาะใครที่งงนะคะ ในส่วนของระบบบิสกิตเดี๋ยวเซฟจะลองหาเวลามาอธิบายทุกคนได้เข้าใจกันนะคะ จากที่เซฟดูเนี่ยนะคะ ระบบบิสกิตเนี่ยเขาทำมาเพื่อให้เราเนี่ยมีในส่วนของค่าเสริมพลังตรงนี้มาให้นะคะมีระดับแร Common นะคะ Epic Legendary ซึ่ง Common จะเปิดแค่แถวเดียวนะคะอ่าอัตราครินะคะ อันนี้แถวที่สองเนี่ยเป็น Rare แถวที่สามก็จะเป็น Epic แถวที่สี่ก็จะเป็นในส่วนของ Legendary ค่ะ ค่าที่แสดงให้เห็นนะคะอ่าตรงนี้ไม่มีคาเวทให้ได้ดูนะคะ แสดงว่าคาเวทเนี่ยมันเริ่มต้นที่ระดับ Epic คาเวทนะคะอ่านี่ค่อยๆดูเนาะ เสริมความแกร่งนะคะ คาเวทตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรากดแล้วนะคะ เซฟจำไม่ได้ว่ามันจะเปลี่ยนหรือเปล่าเนาะ คาเวทตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนะคะ อ่า ไม่แน่ใจว่ามันจะต้องเป็น อ่า เป็นตัว อ่า โอเค ถ้าเซฟเข้าใจไม่ผิดนะคะ การที่มันจะแสดงตรงแถบนี้ได้เนี่ย มันก็ต้องเป็นในส่วนของจู่โจมเหมือนกันนะคะ ซึ่งมันถึงจะแสดงอิทธิฤทธิ์นะคะ รีเซ็ตตรงนี้นะคะ นี่มาดูกัน นี่ค่ะ นี่เป็นการรีเซ็ตแบบเลือกชนิดนะคะ ซึ่งถ้ากดรีเซ็ตแต่ละครั้งได้เนี่ย มันจะต้องใช้นะคะ ตัวของแป้งบิสกิตเปล่งประกายค่ะ ที่เราจะได้รับจากการสำรวจโลกนะคะ บิสยีสนั่นเอง หรือใครที่แบบไวแบบสับนะคะ ก็คือใช้เงินเติมได้เลยนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดรีเซ็ตทั้งหมดถึง สามสิบ เลยนะ นี่นะคะอ่าถ้ารีเซ็ตทั้งหมดแบบไม่ได้เลือกแค่สายนะ อารมณ์แบบว่าเลือกออฟแมวเหมือนเกมแรกเลยนะคะ เลือกออฟด้านล่างนะคะ ก็คือถ้าเลือกเฉพาะอันก็จะเป็นอันนี้ แต่ถ้ารีเซ็ตทั้งหมดแบบสุ่มนะคะ ก็ต้องกดอันนี้เนาะ ซึ่งตอนนี้มันเปิดสองแถวให้เราแหละนะคะ อันนี้เนี่ยคิดว่ามันน่าจะต้องแบบรีให้เป็นสายเดียวกันเนาะถึงจะได้นะคะ ถ้าเซฟเข้าใจไม่ผิดนะคะ ระบบนี้อาจจะแอบยากนิดนึงนะคะ แล้วก็มีการอัพเลเวลนะคะอ่า นะคะ เมื่ออัพเลเวลเนาะทุกคน เห็นไหมคะ อัพเลเวลนะคะ มันจะเพิ่มในส่วนของพลังโจมตี พลังชีวิตตรงนี้ให้ด้วยค่ะ อ่า นะคะ ตรงนี้ค่าพลังโจมตีเราก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ในส่วนของการอัพนั่นเอง นี่ อัพแต่ละอันนะคะ นี่ได้มาค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เราก็จะต้องเก็บสะสมจากการลงในส่วนของเนื้อเรื่อง episode ที่หนึ่งนะคะ ณ ปัจจุบันเนาะ ก็เป็นในส่วนของ บิสยีส นั่นเองค่ะอ่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าลืมนะคะ ไปลงอันให้ครบด้วยนะคะ แล้วก็ลองทำทีมมาหลายๆทีมเนาะเพื่อความหลากหลายนะคะ เออ นะคะ เซฟก็พยายามนะคะ สูงไม่ได้ใน เอ ดี ตัวเองเนี่ยทุกคน <laughs> โอเคค่ะ เรามาสองอันดับนะคะ ที่เขาใช้กันเนาะว่ามีใครใช้เซนลิลี่กันบ้างแล้วหรือไม่นะคะ ก็มีเริ่มใช้กันมาบ้างแล้วนะ อ่า นะคะ นี่กิว อู้ ของคนไทยนะคะ เริ่มใช้แล้ว โอ้คู่กับนางฟ้าทะเลนะคะ เราต้องมานั่งดูเนาะ combo เป็นอย่างไรนะคะ แต่ละอันตอนนี้เป็นทีมตั้งรับนะคะ วิ skin สวยเวอร์ skin <laughs> ตกใจกับ skin นะทุกคนขออภัยด้วยค่ะ skin สวยมากนะคะ นี่เห็นไหมเซนลิลลี่นะคะอ่าคนก็ตั้งกันมา เริ่มทยอยตั้งกันมาแล้วนะคะ แล้วก็เหมือนเมื่อกี้เห็นดาวลุงเหรอ ดาวลุงด้วยนะทุกคนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย